โอ้ ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนานะครับผม อ่ะวันนี้ก็ มา ที่บ้านเสียนะครับ ก็ไม่ต้องบอกเนาะแค่เห็นเทเลอร์ก็รู้ <laughs> บ้านเสียตินครับผมก็ ไม่รู้จะไปไหน วันนี้ เดี๋ยวต้องสงสัยจะเข้าบ้าน กินข้าวกินน้ำกินท่าหรือเปล่า โอ้ โอ้คิดว่าแต่เข้าบ้านอาเซีย
ครับ
ครับจะพาจะพาผมไปไหนวันนี้
จะไปหาพลังใบ
ไปอ๋อไปหาพลังใบ
ครับ
สงสัยมีงานด่วนครับ ก็เลยเรียก
ไปหาพลังใบหน่อย
<laughs> มีงานด่วนครับ
งานด่วนงานด่วน
สงสัยจะ
ขยายท่อครับ
ได้อ๋อย้ายท่อย้ายท่อ
อืม
ย้ายท่อไป เอาไปวางเป็นทางน้ำไหล
ครับเอาไปไว้ไว้ในหน้างานครับ
เพราะฝนมันจะเริ่มตกแล้วเนาะ
ครับ
แต่แต่ผมว่า เดือนสิงหานี่เพราะปีนี้มันมันมันหาแรงยากไง
ใช่ไหม
มันมันก็เลยจะแรงไอ้สิงหานี่แหละ
มันจะแรงสิงหานี่บ่
ครับ ผมตามดูไปแล้วนะ จากตำราที่เคยร่ำเรียนมาตั้งแต่สามเณรตัวน้อยๆที่จำได้ ปีแต่ละปีมันต้องมีแรงประมาณสิบห้าวันหรือเดือนหนึ่ง
อืม
เนี่ย แต่นี้สิงหามันก็ต้องแรงอยู่ประมาณสักสิบห้าวันดูไปแล้ว พอให้ชาวนาเขาได้ไอ้แช่ข้าวแล้วเอาไปหว่านเนาะไม่ไง
นั่นแหละ ถ้าของอันนี้แม่งเนี่ย
<laughs> ครับผม
เขาเล่นมาโลกโปกเปียจังไหนเขางามเถอะ
อัน เขาไถแล้วหว่านแล้วมันไม่งอกเขาก็เลยแช่เอาข้าวอ่ะไปแช่น้ำ สองคืนแล้วก็ยกมาไว้สองคืนแล้วเขาก็หว่าน ครับ
งามค่ะ
ครับแล้วเขาก็หว่าน หว่านปุ๊บทีนี้พอมันแล้งมามันก็
งอกขึ้นพอดี
ครับงอกขึ้นเร็วพอดีเลย แล้วก็ เสียเงินซื้อยานิดหน่อย ที่ยาฆ่าหญ้า
โอ้
<laughs> ฆ่าหญ้าไม่ได้ฆ่าหญ้า <laughs> นี่จะไปไหนเนี่ยนะ นี่ครับ เอ้า ก็ไปติดเครื่องเทเลอร์เลยครับ
ไปเรื่อยนู้น
อ๋อเอาไปยกท่อ
เอารถแข่งไป
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ก่อนงั้น เดี๋ยวรีวิวหัวก่อน อันนี้ครับ ใครสนใจใครมีสิบล้อ หัวผุผุพังพัง อยากได้หัวร็อกกี้สวยๆก็มาดูได้ครับ ที่บ้าน เสียตินนะครับผม เสียตินนะครับ นี่ครับหัวร็อกกี้สวยๆไม่ผุครับ หัวนี้สวยมากเลย เสียตินบอกว่า ให้รีวิวขาย ก็ ติดตินจะขายแสนสามครับผม สนใจมาดูได้นะครับไม่ผุครับหัวนี้สวยมากเลย มีครบทุกอย่างนะครับ ก็ กรองอะไรมีครบทุกอย่าง ยกเว้นภาษีไปต่อเอาเองนะครับ <laughs> ผมก็พูดไปโอ้ยตายแล้วหาเรื่องพูดไป เดี๋ยวให้ดูภายในกันครับผมนี่ ภายในเบาะสวยครับ หัวญี่ปุ่นหัวนอกครับผม นี่ครับ สวยครับ สวยมากเลย ถ้าไปซื้อ เซียงกงสระบุรีก็ หัว แสนแปดแสนเก้าเนาะ อันนี้ก็กันเองประตูกรึบนะครับประตูกรึบ หัวไม่ผุนะครับ ดูข้างล่างอ่ะ ลืมลืมให้ดูข้างล่าง อันนี้ข้างล่างนี่ ข้างล่างเนี่ยครับ ไม่ผุครับ สวยครับ ก็คงจะรู้จักกันดีเนาะ เสร็จติ้น โทรมาได้เลย ทีมงานโทรหนึ่ง เข้าไปดูทางเพจก็ได้ก็จะรู้จักเบอร์โทรครับ รถขุด ทีมงานโทรหนึ่ง หัวสวยๆครับผม สวยนะหัวหัวนี้ จะเป็นหัวสิบล้อนะครับ สิบล้อท่านใดที่หัวรถผุผุพังๆก็ มาดู มา ซื้อเอาเลย ก็อาจจะต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ อ่ะ ครับ ไปเรา เสีย ไป เราก็เดินทางไป ไปเอาเทเลอร์ครับผม ไปออกเดินทาง นี่ หน้าตาเท่าแก่ครับอายุยี่สิบแปดปี
อืม
ยังเด็ก <laughs> บอกว่าอายุยี่สิบแปดปี <laughs> เอาทำไมอยากแก่แล้วบอก <laughs> ครับรับคลิปนี้ก็จบอย่างนี้นะครับผม ก็ ไม่มีคลิปลงให้ เอฟ ซี ได้ดูครับก็เลย มาเนาะ
อ๋อทำไมไม่ไปถ่ายนั่นน่ะ
สวัสดีครับ